นี่คือแบล็คเบอร์รี่ป่านะทุกคนเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห อือหือ นู่น ดกจนขึ้นไปนู่นเลยค่ะ เลื้อยขึ้นไปต้นไม้นู่น ดูสิลูกเต็มเลยอะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ปีนี้เยอะมากๆ นี่เฉพาะมุมเดียวเลยนะคะเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวถ้ามันเป็น ลูกสีดำแล้วสุกนะคะ ป้าก็จะมาเก็บไปทำแยมทุกคนดูสิ เยอะจริงๆ กำลังตะมุตะมิเลยนะคะเนี่ย โอ้โห คนที่มานี่ขยันเก็บนี่โห คงได้เยอะมากเลย แต่ตอนนี้นี่ป้าพามาชมก่อนนะคะ เพราะว่า มันยัง ไม่พอไม่ได้นะคะ เป็นลูกเขียวๆเล็กๆ แต่ปีนี้ดกมากๆเลยค่ะ ปีที่แล้วป้าไม่เห็นนะคะเนี่ย ไม่มีตรงนี้ ไม่มีเยอะ แต่ปีที่แล้วเห็ดเยอะมากเลยทุกคน นี่นะคะ ป่าเห็ด เดี๋ยวป้าให้ดูป่าเห็ด ที่ทางเดินเข้าไปป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดใหญ่มากเลยทุกคน ตอนนี้นะคะ เห็ดยังไม่มีเพราะว่าแห้งมาก ฝนยังตกมาไม่พอ นี่ก็มาเดินออกกำลังกายแบบนี้ สวยงามมากเลยค่ะ ป่าเขา ป่าอุดมสมบูรณ์มาก ป้าพามาดูขอนไม้กลุ่มนี้นะทุกคนที่เขาวางเรียงกันไว้เนี่ย ปีที่แล้วนะคะ เห็ดขอนสนขึ้นเต็มเลยทุกคน ป้ามาเจอตอนที่บานแล้ว โหสุดยอดเลยขึ้นมา แต่ตอนนี้นะคะมอสเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าเขายังไม่ ย้ายขอนไม้ตรงนี้ออกนะคะ ว่าปีนี้จะมีเห็ดขอนสนขึ้นมาอีกหรือเปล่านะ แต่ป้าก็รอลุ้นอยู่นะคะ ก็น่าจะประมาณเดือนสิงหาคมทุกคน สิงหากันยานะคะ เดี๋ยวรออีกหน่อย เดี๋ยวป้าจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ มีแค่เห็ดที่กินไม่ได้ทุกคน <laughs> แต่ดอกสวยเชียว แล้วดูเขามาขึ้นตรงนี้สิ เดี๋ยวป้าพามาล้อมุมนี้ค่ะทุกคน เพราะว่ามุมนี้ปกติแล้วถ้าเห็ดขึ้นนะคะ จะมีเห็ดผึ้งหวานแล้วก็ เห็ด ผึ้งน้ำนม แล้วก็ เห็ดผึ้งแม่มด นะคะ เห็ดระโงกตรงเนี้ยมุมเนี้ย ป้าก็เลยพามาเดินออกกำลังกายเดินเล่นนะคะ ดูป่าเขาสวยงามนะคะ ต้นไม้สวยเชียวทุกคน ทางเดินก็สะดวกสบายนะคะ มุมนี้น่ารักมากเลยทุกคน ต้นสนต้นเล็กๆเต็มเลยอ่ะ สวยงามจัง โอเคนะคะ เดี๋ยวป้ากลับบ้านก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย